แบบไปเลย
ไม่กินเสร็จอ่ะ
ระวังระวังไปเป็นคู่คู่แบบตำนานที่ไปญี่ปุ่น
ตำนานผมรักไซแล้วเมื่อกี้บอกว่าเหมือนคุณพ่อ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือทำผมทำผม อ่า
จะมีโอกาสไหมครับคู่พี่น้องที่จะกลับมาอะไรเงี้ยไปทวงบัลลังก์ไปแบบเป็น legend ที่แบบไปกวาดใจสาวๆญี่ปุ่นอีกรอบนึง
กับ
อ๋
อะไรเงี้ย
อายุก็ปูนนี้แล้วนะพี่เนาะ
อ
ยอมรับเลยเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้สาวๆเดินมาสาวๆญี่ปุ่น Gen Gen อะไรนะ Gen Z ปะ
อ่า
เฮ้ยเขายังเหล่ๆอยู่เลยนะ
อ่า
เออเหล่คนข้างหลังเรา หลอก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 
แต่จริงๆเราสองคนก็คือมีประสบการณ์ที่ดีที่กับแฟนญี่ปุ่นมาตลอด
ครับ ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ ยังไงนะครับ
ประสบการณ์ที่ดีที่แฟนๆญี่ปุ่นก็เหมือนแต่ก่อนเราทำงานที่ญี่ปุ่นเยอะมากก็เอ่อไปกับตอนเป็นอัลบั้มกอล์ฟไมค์แล้วก็ทำงานกับยามาพีด้วยแล้วก็ทำงานจอห์นนี่จูเนียร์ก็อย่างเมื่อกี้ก็คาเมะก็อยู่ที่จอห์นนี่จูเนียร์ด้วยครับก็ได้มีโอกาสทำงานกันแล้วก็ไปเจอพบปะแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเป็นยุคสมัยลากไซที่เอาลากไซไปมัดหัวใจคนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
อ่า ได้ว่ะ
ทำได้เลย
คนเราไม่ไกล
ครับ
พี่ไม้อะค่ะ ประสบการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ไป เราเราไม่เล่นแบบไหนลูก
ยืนยืนหล่อๆไปยืนหล่อๆไป
ไม่ไม่เล่นแล้ว เราไม่เล่นแบบนั้นเนาะ
ให้พี่ให้พี่ตลกต่อ
เอ่อเอาเป็นว่า คือตอนนั้นเป็นเป็นยุคสมัยนั้นเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปใหม่ ในยุคนี้แล้วก็ยุคนี้ครับ
อ๋อ
รอหน่อย
บางทีไม่ต้องเน้นปีก็ได้ไง
หมายถึงว่ากำลังจะกำลังจะมีงานหรือว่ามีอะไรที่นู่นใช่ไหม
อ๋อไม่ได้กำลังจะมีงานครับเดี๋ยวสร้างงานเองก็ได้
อ๋อเหรอ
จะมีโอกาสไหมคะ
เออ
สร้างเองไปเลยครับ
ผม ผมก็จะมี
จะไปทำอะไรอ่ะ
ข่าวดีญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
อ่า
อะไรครับ
ไปเที่ยว เอ้าจริงๆสนุกไงไปเที่ยวได้ไปเที่ยว มัน
เงียบเลย
อันนี้เงียบเลยทำไมทุกคนเงียบเลยพี่ๆที่เขาถ่ายอยู่เนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์นะ
มันจะมีโอกาสไหมที่แบบว่า
<laughs> ไม่มีดูเราละ
ไม่จะมีโอกาสไหมที่แบบว่าไปแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนไทยพูดไปเรื่อยครับ อาสาระบ้างสาระบ้างเอาก็ไม่แน่ก็เผื่อผมทำหนังไงผมจะเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เออ
ไหนๆก็เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ทำไปเลยเนี่ยคนไทยเล่นกับคนญี่ปุ่นพูดญี่ปุ่นได้อยู่แล้วด้วยก็โอเค
เออ
why not ชนะ
ก็รอติดตาม
ก็ ก็ถ้ามีโอกาส Japan Expo ที่จัดญี่ปุ่นเขาไม่จัดนะญี่ปุ่นเออก็ลองดูมะลองดูกอล์ฟไมค์ลองจ้างดู
เออ เออไปเล่นที่นู่น
ไปเล่นที่นู่น
เพราะเดี๋ยวคุณจะไปเที่ยวไปเที่ยวใครเหรอคะ
ไปเที่ยวกับแฟนนะครับทำไมอะ
อ่าผมไป
เอ
ครับผม
แล้วแป๊บนึง
อ
เชิญสัมภาษณ์เดียวเลยเชิญสัมภาษณ์เดียวเลยเรื่องนี้ไปเลย
ทิ้งพี่เลย พี่เลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เอาละไหมอะครับไปไปเที่ยวกับใครครับ
เออไม่ได้ไปกับใคร
ผมไม่ได้ไปเที่ยว
ไปไม่ได้บอกไปไปเที่ยวคุณบอกว่าคุณมีข่าวดีคุณคุณไป
อ๋อ อ๋อครับผม
อาทิตย์หน้าผมก็บินจีนแล้วผมไปทำงาน
เที่ยว
อ๋อ
ใครมันจะมีมีเวลาว่างมีความรักมีอะไรโอ๊ย
เออ เออ
ใครจะมันใครมันจะไปมีความสุขเท่าคุณ
ซึ่งซึ่งได้ข่าวว่าพอมีความรักก็ไม่มีเวลาให้น้องเลยจริงเปล่า
เนาะ ผมเนี่ยเจอวันแรกในรอบแบบ ตั้งแต่ธันวาเนี่ยก็คือไม่เจอเลย
อ๋อตั้งแต่
ไม่ดีวันเกิดเขายังไม่มาเลยเนี่ยเอาจริง
โอ้โห ไม่เกี่ยวเลยวันเกิดกูไม่อยู่ไปแล้ว
พี่ก๊อฟ
ได้ทีเล่นเลย
เคลียร์ก่อนว่ายังไงมันคือพี่หรือน้อง
ผมไม่ ไม่อยู่อยู่แล้วแล้วมา
คือผมแบบเศร้ามากเลยคือ
แล้วมาจัดบอกกระทันหันอ่ะ
เออ
เออมาจัดแบบบอกกระทันหันมากแล้วเราติด
คือไม่วันนั้นผมก็รู้
ไม่แต่น้องนะนี่น้องเรา
เราติดงานหรือเราไม่อยู่
เออมันเกิดน้องนะ
นะเราก็ต้องมามาก่อนเปล่า
พี่แจงเคลียร์ดิเอาก๊อฟติดอะไรวันนั้นก๊อฟก็ลืมแล้วเนี่ยวันนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาจริงคือเวลาที่คนเรามีความรักเขาจะเหมือนกับอยู่อยู่กันแค่สองคนในโลกนี้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
เออ
ผมเคยเป็นผมเข้าใจผมเคยเป็น
คือไม่ได้ตั้งใจหามันความรักมันเดินเข้ามาเองอ่ะขอโทษที
เออ
มาไม่ลงเลย อุ้ยเราพูดกับใครอ่ะเราพูดกับใครอ่ะ
เฮ้ย ปากปากสั่นปากสั่น เฮ้ยกลับ
ไม่คือความรักเดินเข้า
อ่ะ
ครับครับผมครับครับครับ
มาเองความรัก
ยังไงยังไงความรักนี้
ตอนนี้คือ happy ไหมคะ
ของผมก็เดินเข้ามาเองเคยเดินเข้ามาเองแล้วมันก็เดินออกไปเอง
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
เอาพี่เอาเอาเอาพี่ก๊อฟเอาพี่
ยังไงล่ะเราเล่าเต็มๆ
ไม่ของเราไม่มีประเด็น
ก๊อฟก่อน
เรื่องแฟนเต็มๆแล้วยังไงนะแล้วก็
ของเราไม่มีประเด็น
อะไรนะ
เขาเป็นใครมาจากไหน สาวน่ารักในไอจีเราเป็นใครมาจากไหนคะ
ก็ จะให้พูดเหรอเดี๋ยวหาว่าพูดเขาพูดเยอะอีกอ่ะ
พูดได้เลยพูดได้เลย
เอาเหรอ
เออ
ก็
search ไอ จี ก็รู้แล้วไหมพี่
เธอไอจีก็รู้แล้วกระเป๋าสวยๆอะครับผม
เออ
กระเป๋าหรือคนสวยกว่า
ก็สวยสวยทั้งคู่อะกระเป๋าก็สวยคนก็สวย
ไม่ทำคำถามคือใครสวยกว่าอยู่ให้เป็น
ต้องคนเนี่ยครับ
อ่านี่อยู่เป็นนี่ไง
ไปเจอได้ไงไปเจอได้ไงคนนี้ไปปิ๊งกันได้ไงพี่ก๊อฟ
ครับ ก็บอกแล้วไงไม่ได้ตั้งใจหามันความรักมันจะมามันก็เดินเข้ามา
เขาเข้ามาหาเราก่อนเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดพูดยังไง
อ๋อ ก็บอกความรักเลยเขามาหาเราเอง
พลาดหัวเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรักเดินเข้ามาหาก๊อฟเอง
เออ
ทำไงดีอ่ะ
เออเดี๋ยวปรึกษาน้องเป็นพี่เราเราตอบได้เลย
ไม่รู้เรื่องของเรื่องของคุณ
ไม่ก็ก็
เรื่องของคุณเนี่ยผมก็อยากฟังเหมือนกันแต่ผมก็เออ
อยากฟังเหมือนกันไม่รู้หรอไม่ไม่รู้หรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยเนี่ยฟังพร้อมทุกคนเนี่ย
ไม่จริงๆคือเอ่อ รู้จักหยินวอไหมฮะ
อ่า
คือพอดีเขาอะ กำลังคุยเรื่องงานอยู่แล้วก็หา reference แล้วก็น้องคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเออคนเนี้ยเขาทำทำให้หยินวอด้วยอย่างงี้ผมก็พิมพ์หยินวอเจอหยินเบก่อนผมก็เลยแวะแป๊บหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ครับ ไม่ไม่ไปดู reference ผลงานที่น้องที่เขาเขากำกับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เคยกำกับไว้
เออ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเคยกำกับให้หยินวอ เขาก็เลยพิมพ์หยินวอแต่มันขึ้นหยินหยินเบก่อน
อ๋อ
ไอจี
อ่า
เขาผมก็เลยแวะแป๊บหนึ่งก็เลยแวะนานเลย
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริง
เออก็คือมาเจอปุ๊บปิ๊งเลย
ไม่ได้ปิ๊งจริงๆไม่ได้ปิ๊งคุยกันเป็นเพื่อนเฉยๆก่อนครับใช่
ก็คือเหมือนชวนอยากได้น้องเข้ามาทำงานก่อนตอนแรก
ไม่ได้ชวนอะไรเขามีงานที่ดีอยู่แล้วครับ เขาขายกระเป๋าได้ดีอยู่แล้วครับผมไม่ได้ชวนครับ
อ้าว แล้วเราตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่าเออจะคุยเรื่องงานไปเรื่องงานเรื่องอะไรก่อนเนาะสรุป
อ๋อไม่ก็เหมือนแบบ
ไปกลับมาเร็ว
spam spam like story ก่อนครับ
อ่า
ไม่เคยทำเลยนะแล้วแบบทำแล้วแบบเฮ้ย เออ มันได้ผลเว้ยเฮ้ย อะไรอย่างนี้
พี่ไม้พี่ไม้เคยเจอไหมคะเขาเขาเขาว่าแนะนำว่ายังไงคะพี่ไม้เคยเจอไหมเขาแนะนำ
เออ
เคยเจอปะเจอแล้วดิ
ว่า
เคยเจอเคยเจองานงานแต่ง
เออ
เขาแนะนำว่ายังไงอ่ะ
หญิงไง
งานแต่งหญิง
ครับ
เขาแนะนำว่า
ไม่ได้แนะนำไม่ได้แนะนำอะไรเลยก็แค่แบบเจอแล้วก็อ๋อ
ไม่ไม่เขาเป็นคนเงียบๆเป็นคนเงียบๆ
เออ
อ่าหมายถึงใครหมายถึงเขาหรือว่านี่
เขาเว้ยค่ะเขานี่เขาคนนี้เขาหมายแฟนแฟน
เขา
เองอะไม่เงียบ
อ๋อเหรอ
เองอะ alert ครับผม
อะไรอะไรทำทำให้เปิดใจกับครั้งนี้ ในที่กอล์ฟอะไรทำให้เปิดใจกับครั้งนี้ว่าเออ
อะไรทำให้เปิดใจครั้งนี้ เอาจริงๆคือไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจจะจีบหรืออะไรอย่างนั้นเลยครับแต่ว่าเหมือนตอนแรกคุยกันก็คุยแบบ คุยกันเป็นเพื่อนก่อน
เออ เดี๋ยวเราแวงน้องที่เราตอบได้เลยเราตอบกันจริง
คุยกันเป็นเพื่อนปกติจริงๆปกติคุยกันเรื่องกระเป๋าตอนแรกคุยจริงๆไม่ไม่ไม่อยู่ด้วยกัน
ไปยืนข้างหลังแป๊บนึง ครับไปยืน
จะได้ไม่ต้องเล่าซ้ำสองอีกทีนึง
เออ
โอ้ย
ฟังอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้คือไมค์ก็เพิ่งรู้เหรอ
ไม่รู้เหรอ
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้
ไม่หรอ
จริงเหรอพี่ไม้
ไม่เขาไม่ค่อยถามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบเรื่องชาวบ้าน
เฮ้ยว่าใครเนี่ยว่าใครเนี่ย ไม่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 อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเป็นหน้าที่พี่เขาคือว่า
เออ
ที่ว่าใคร
คำถามว่าไงนะครับ
อ่ะตีได้ไงตีได้ไงแบบว่าชอบอะไรเปิดใจ
ไม่คือคุยคุยคุยกันปกติเหมือนเป็นเพื่อนกันคุยกันเรื่องกระเป๋าเพราะเขาเคยทำกระเป๋า ที่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันไปคุยกันมามันก็เหมือนแบบคุยเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยก็ไม่
เออ
ก็ก็ก็ตามนั้นนะครับ
เออ
ครับ
ก็เลยเปิด
เออ ใช่
ครั้งนี้แต่ปกติเราเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆอันนี้มันใช้เวลากว่าจะแบบว่าเออโอเคไม่ได้ไม่ได้อยากรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบมีสักระยะหนึ่งแล้วรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
เออ
เออ แล้วเข้าไปสัมภาษณ์สิ
ช่องช่องเขา
แล้วข่าวใหม่ช่องเขาติ๊กต็อกเขา
อ่าช่องผมช่องผม
เออ
อ่าแล้วแล้วแล้วยังไงต่อคือ จะอยู่ยาวไหมหมายถึงว่าแต่งแต่งเลยไหม
ครับ อุ้ย
แต่ง
เมื่อกี้เราบอกเราไม่ค่อยยุ่งเรื่องสัมภาษณ์
ปาก ปากเลย ปากเหรอครับเอารองเท้าไหม
ส่งการ์ดเมื่อไหร่ส่งการ์ดเมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นยังไม่รีบร้อนครับ
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคอมเมนต์ชอบแบบเขียนมาอะไรเงี้ยเออ
อ่าแล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานะแบบเอ่อหมายถึงว่า ความความสัมพันธ์ทุกอย่างโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติดีก็ไม่ได้อะไรไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นก็ปกติอะก็
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค
ใช้เวลามาสักพักแล้วถึงได้มีลูกมีอะไรอย่างนี้
อ่าโอเคโอเค
มีอะไรที่ทางบ้านอยากรู้อีกอะไหมถามแทนชาวบ้านนี้
อ๋อหมายถึงผมชาวบ้านแปด
ใช่เป็นนักข่าวเลย
บ้านแปด
อะไรครับ
คำถามสุดท้ายถามสุดท้าย
ใครซูมกล้องมาเนี่ยทำไมกล้องมันใกล้ขนาดนี้
ถามสุดท้ายให้หน่อย
เอ่อ
คำถามว่าอะไรครับ
ที่มีคำถามเลย
อยากให้พี่ไมค์ปิดคำถามให้พี่หน่อย
ปิดคำถามเหรอ
เออ
เออ
เอาให้ให้ให้ปิดอ่ะ
ใครลงข่าวผมดีๆเนี่ยเอาส่วนลดฝันดาวไปซื้อครับ
เอาเฮ้ย
เออ
วิหล่อหล่อขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เดี๋ยวนะสถานะเราอยู่อะไรเนี่ยเราอยู่เป็นเป็นมีส่วนลดให้
ขอโทษนะครับ ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่น
มีมีโอกาสจะทำธุรกิจด้วยกันไหมครับ
อะไรครับไม่ไม่ได้ทำธุรกิจคือไม่ได้อยากทำธุรกิจเดี๋ยวกลัวมีปัญหาในอนาคตแต่ว่าถ้าใครเข้าไปช่วยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย support เต็มที่อยู่แล้วครับ
เออ อ่า เหมือนแนะนำกันอะไรช่วยช่วยเหลือกัน
อ๋อ ครับทำไม
เออ
อ่ะแล้วพี่ไม้อะคะ
ทำไมตา ทำไมตาล็อกแรกครับ
ผมทิมตาครับ
แล้วพี่ไม้อะคะ
ผมไม่ต้องถามหรอกไม่มี
เขาบอก
แล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่ไม้อะครับ
ไม่ ไม่เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตามหา มันเดินมาหาเขาเองแล้วของคุณน่ะ
เออ
เดินตามหาหรือมาหาเองบ้างไหม
ทำไมมันซูมจังเลยทุกคน
ผมเดินตามก็หนี
โอ้ย
ขนาดนี้ยังหนีอีกเหรอครับ ขนาดนี้แบบขนาดนี้ยังหนีอีกเหรอครับ
คนเราดูที่ภายนอกไม่ได้ไง
อ่า
ถูกไหม เออ
แล้วมันต้องดูภายไหนไปไหนครับ
ภายในภายในอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่เจอเหรอพี่ไม้ตอนนี้
สัมภาษณ์อะไรมัน
ตอนนี้ยังไม่เจอเหรอยังไม่มีเลย
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งทำไม
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแล้วไงต่อ
ครั้งหนึ่งแล้วมันก็แค่ครั้งนั้นครั้งหนึ่ง
ใครล่ะ มียัง
จะบอกทำไมเล่า
มีไหมล่ะ
ถ้ามีป่านนี้ก็ทุกคนก็รู้ไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ จริงปะล่ะ
เออ
ไม่เราเนี่ยโสดไง
อ๋อ
เรายังอายุน้อยอยู่เรายังไม่ต้องแบบไปจริงจังแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแบบคนนี้เขา
คนก็รู้
ขอให้นับนะตอนนี้ถ้ามีลูกวันนี้
โทษนะ
จุดไปอีกสิบห้าปีหรือยี่สิบปีอ่ะเราเราจะแก่ทันรับปริญญาลูกไหมเราต้องคิดแล้วนะจริงๆเรื่องนี้เราต้องคิดแล้วนะ
เออ
ประเด็นคือมีทันใช้แล้วไง
ทุกคน
เออ
เออ
เราไม่รีบ
พอดีเขาไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องกัน
อ๋อเออว่ะ
ไม่ได้เหลือรอเรื่องนี้
เออ
แล้วโทษนะทำไมเรื่องนี้มันเข้าเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย
ลืม ลืมโทษโทษลืมลืมไป บอกตัวเองแล้วกัน
อะไร พอเพดานไม่ได้ไม่
อ่ะ
ขอโทษขอโทษทุกคนบอกตัวเอง
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม
โอเคแหละ happy happy ทั้งคู่พี่น้อง
ครับครับ
ไม่ happy ครับ
เออ อ้าวทำไมอ่ะ
เอาก็อยากมีบ้างไง
อ้าวเอาประกาศดูประกาศดูเป็นประกาศหาเนี่ยสเปคยังไง
ประกาศครับประกาศ
สเปคไงบอกเขาไป
เอ่อไม่ได้มีสเปคครับแค่เข้ามาแล้วจังหวะได้ทุกอย่างได้แล้วก็เอ่อเรื่องราวได้
เออ
ไม่เข้าใจว่าหมายถึงว่าเรื่องราวเรื่องราวแบบของชีวิตมันตรงจังหวะพอดีอะไรเงี้ย
เออ
แล้วถ้ามันมันมันได้มันก็คือได้
มันถึงเวลาที่ใช่ก็คือใช่
มันถึงเวลาที่ใช่คนที่ใช่มันจะไม่ได้ต้องพยายามไง
ใช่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 จ่ริงๆนี่ไม่ได้พยายามอะไรเหมือนกัน
นี เออ
จริง
อ่ะปิดจบได้โอเคจบ
ไม่รู้จะจบยังไงจริงๆเอาจริงๆนะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
อ่าพี่พี่ออก TikTok TikTok ไหม TikTok ไหม
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับขอโทษครับขอโทษจริงครับขอโทษครับขอโทษครับมีแต่ไร้สาระไม่มีสาระเลย
ขอบคุณครับ
แล้วเต็งรีบกันหมดด้วยนะ
ไม่อยากอยู่เยอะเลยอ่ะ